อัดคลิปยังเนี่ยอัดแล้วแหละ <laughs> สวัสดีค่ะทุกคนนะวันนี้เราจะมาทำการเปิดกระเป๋านักเรียน <laughs> ไม่มีอะไรทำหรอกว่าเปิดกระเป๋านักเรียนก็คือเปิดให้ดูว่าเราพกอะไรไปบ้างปกติเราจะไม่ใช่คนที่ใช้กระเป๋าแบบกระเป๋าถือแบบไปห้างหรือว่าไปอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ชอบพกกระเป๋าเลยมีแต่กระเป๋านักเรียนนี่แหละแต่ตอนนี้กำลังจะขึ้นปีหนึ่งแล้วนะก็เป็นกระเป๋าที่ผ่านมาสำหรับตอนม.6 ว่าเราพกอะไรไปบ้างก็จะมีพวกหนังสือที่เอาออกไปแล้วนะก็มา ดูกันดีกว่านะจะได้เป็นความทรงจำแบบเปิดเอาไว้ดูว่าเราพกอะไรไปเรียนเพราะต่อไปเราก็จะขึ้นปีหนึ่งใช่ไหมเราก็อาจจะไม่ได้พกกระเป๋าอะไรอย่างนี้แล้วอย่างแรกนะคะก็จะเป็นกระเป๋า โรงเรียนนะคะ ก็คือเราอยู่โรงเรียนสุรศักดิ์มนตรีนะคะเย้ พลังพลังพลัง <laughs> ข้างหลังเขาก็จะสามารถเขียนชื่อได้นะแล้วเราก็ใช้เป็นกระเป๋าแบบนี้ <laughs> รีวิวเหมือนขายกระเป๋าเลยอะ <laughs> อย่างแรกจะให้ดูตรงตัวห้อยนะก็จะมีหมานะคะเพราะเราเป็นคนที่ชอบหมามากๆอันนี้ได้มาจากการไป open house ของหอการค้านะคะก็ไปตอบคำถามก็ได้มาเห็นไหม น่ารักมากนะคะ แล้วชอบบีบเนี่ยตัวนี้ได้มาจากการที่เราได้ไปคีบที่ฟิวเจอร์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาว่ะ เป็ดก็มาไหนทีนี้
นะคะแบบคือแบบดีใจมากกว่าจะได้มาเสียตังค์ไป120 บาทได้มาแค่ตัวเดียวคือเป็ดนะคะดำหมดแล้วเพื่อนเหยียบนะคะ <laughs> เปิดมาให้ดูก่อนดีกว่าเปิดจากข้างในเนาะ <coughs> ก็จะใช้แฟ้มแบบนี้ค่ะมีความมุ้งมิงแฟ้มมันงี้แม่เป็นคนซื้อมาให้ก็ไม่รู้ว่าซื้อจากที่ไหนแต่ส่วนมากคือเราสามารถหาซื้อได้ที่แถวพวกเซ็นทรัลอะไรอย่างงี้ป่ะตัวนี้มันตรงที่ปิดมันหลุดไปนะตรงนี้ นี่มาเราก็จะมี ตารางสอนแล้วเราก็จะเขียนพวกการบ้านอะไรไว้ตรงนี้นะคะตารางสอนมาก็คือเราเรียนศิลป์ฝรั่งเศสใช่ป่ะส่วนมากก็จะเรียน2 ชั่วโมงแล้วก็จะเรียนเกือบทุกวันฝรั่งเศสนะคะฝรั่งเศส2 ชั่วโมงสีชมพูนี่ก็คือเรียนภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษนี่เรียนทุกวันเลยนะคะอุ้ยมันจะเป็นช่องให้เก็บแบบนี้ได้ดีเหมือนกันนี่แล้วตรงนี้เขาก็จะมีไอ้ตรงขั้นๆอย่างเงี้ยเราสามารถเขียนวิชาได้ว่าชีตเนี้ยเป็นของวิชาอะไรก็จะมีภาษาไทยคณิตอังกฤษชีตเก็บตรงข้างหลังสุดก็แบบชีตอะไรเยอะแยะไปหมดนะก็บางทีก็ใส่ปนกันบ้างอะไรกันบ้างก็หมดแล้วสำหรับการที่ใส่ชีตบอกตรงว่าเวลาสะพายกระเป๋าอะมันไม่ได้หนักอะไรเลยมันหนักชีตเห็นไหมแบบ ความหนักมันแบบหนักที่สุด หนักมากหนักกว่าหนังสือนะคะ หนังสือเราสามารถแอบไว้ใต้โต๊ะได้ แต่ว่าชีตเราไว้ไม่ค่อยได้กลัวมันหายนะหายแล้วก็จะโดนครูว่าได้นะจ๊ะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นแบบ ใบที่เราแบบไปสอบนะคะ ก็ยังไม่ได้เอาออกเลย อันนี้ก็เป็นสมุดที่เราใช้ติวเพื่อไปสอบตรงนะ ก็เป็นของแม่นั่นแหละ แม่ก็แบบเขียนทดอะไรไปบ้างแล้วก็ขอยืมแม่มา อันนี้เราก็อ่านไปสอบนะจ๊ะ ดูสภาพกระเป๋าข้างในเลย <laughs> ก็คือแบบคือเข้าใจป้าว่าใช้มา6 ปี เรียนที่นี่มา6 ปี ต่อมากระเป๋าข้างหน้าใส่อะไรไปบ้าง ไอ้ตรงข้างหน้านี่แหละ เยอะ มาเริ่มกัน สภาพ <laughs> ฝั่งเยอะ ก็บอกไว้แล้วว่าเราไปสอบ มหาลัยนะจ๊ะ เราก็ <laughs> เตรียมปากกาดินสอลิควิด เตรียมอะไรเยอะขนาดนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน <laughs> คือแบบ คือกลัวหายกลัวลืม แต่เอาจริงๆป่ะตอนที่ไปสอบ รับตรงที่มหาลัยธัญญะไปสอบธัญญะนะ ก็ทำดินสอหาย <laughs> ก็ต้องเพื่อนข้างๆเอานะ แล้วก็จะมีบัตรนี่บัตรนักเรียน โรงเรียนจะให้ห้อยไปแล้วข้างหน้าก็จะมีติดติ๊ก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 นะคะ บางทีลืมก็ ต้องไปเขียนอะไรยุ่งยากอยู่นะคะ ก็ <laughs> มีโบนะคะ โบสีขาวสำหรับม.6 ยางลบอีกแล้วครับ ยางลบจะมี2ก้อน แล้วก็กบเหลาดินสอ นี่ก็กบเหลาเหมือนกัน อันนี้เพิ่งซื้อวันที่ไปสอบครั้งแรกเลยนะคะ ก็ยังมีแบบขี้ดินสออยู่นะคะ โอ้โห นาฬิกานะคะ นาฬิกาอันนี้เราใส่แบบใส่ตั้งแต่ม.4 แม่ซื้อให้นะ เป็นของคาซิโอ นี่เห็นไหม ชอบมาก ชอบใส่มาก มันเล็กแล้วแบบมันน่ารักดีนะ อ่ะ เป็นสีดำ แล้วก็จะมีวิก เป็นคนพกวิก เพราะว่าหายใจไม่ค่อยออกบ่อยนะคะ มีลิปมัน ลิปมันตัวนี้ได้มาจากน้านะ มาพกเอาไปเติมปากมันแห้งนะคะ ก็จะมีเพื่อนมาขอยืมบ่อยๆสำหรับลิปมัน ต่อมาก็จะมีถุงนี้นะ เป็นถุงสุดท้ายที่อยู่ในนี้แล้วนะ ถุงนี้ก็ เป็นถุงของพี่แล้วเคยมีอะไรเป็นของตัวเองบ้างนะ จะมีใส่พวกยา ต่างอันนี้รูปแสนน่ากลัว ไม่อยากให้ดูจ้ะ <laughs> ก็จะมียาทาตาแบบว่าที่แพ้เครื่องสำอางเนาะเอาไปด้วยเพราะบางทีมันจะขึ้นมาเองอะเราก็จะไม่รู้ อันนี้มียาแก้ปวดท้องประจำเดือน แล้วก็มียาแก้ปวดท้องประจำเดือนเหมือนกันเป็นเม็ดสีขาว แล้วก็จะใส่ยาแก้ท้องอืด คือแบบทุกคนคงถามแบบว่า เอ้ย ที่โรงเรียนไม่มีห้องพยาบาลหรอ ห้องพยาบาลอ่ะมีแต่ว่าไม่อยากจะไป เพราะว่าถ้าไปแล้วเขาจะให้เราไปนั่งสมาธิ บางทีปวดหัวปวดท้องอย่างให้ไปนั่งสมาธิมันแบบ มันไม่ใช่นะจ๊ะมีพลาสเตอร์ เพื่อล้มเข้าใจอารมณ์ป่ะเป็นคนที่เตรียมพร้อมมากนี่อีกแหละยาทาตาที่แบบแพ้ ต้องเอาพกไปเยอะๆแม่ชอบซื้อให้บ่อยชอบทำหายนะคะ อ่ะมีโบอีกแล้วบ้านอยู่ไกลนะคะเราก็ต้องเตรียมพร้อมมากๆมีโบสีน้ำตาลผูกยางไว้ด้วยนะคะเผื่อลืมจริงๆอันนี้เป็นของม.5 แต่เราก็แอบใส่ไปได้ถ้าเราลืมจริงๆนะคะก็หมดนะคะไม่มีแล้วหมดบอแบข้างในนี้นะคะ ทั้งหมดก็จะเป็นของที่เราใช้ไปโรงเรียนนี่คือของที่เตรียมไปโรงเรียนจริงๆนะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์นะคะหรือว่ากดตามเราก็ได้นะหรือว่าคอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างนะคะก็ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยนะดีใจมากๆที่ทุกคนเข้ามาติดตามนะมีแป้งไปก่อนนะบ๊ายบายสวัสดีค่ะก็เป็นไอเดียสำหรับใครที่อยากจัดกระเป๋าเตรียมเผื่ออะไรบ้างจะได้ไม่ต้องลืมแบบเรานะคะไปละบ๊ายบาย
Would you let me lead you?